สวัสดีครับ หลังจากเสมอสองเกม ก็คือเสมอทั้งนิวคาสเซิลเสมอลีดเนี่ย หลายคนก็ทำใจแล้วว่าซีซั่นนี้ ไม่น่าจะคว้าโควต้า top four หรือโควต้า ยู ซี แอล ได้แล้ว แต่มาถึงตอนนี้เนี่ย เราสู้มาจนถึงนัดสุดท้าย แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในกำมือเราทั้งหมดแล้ว ขอเพียงเกมสุดท้าย ที่ liverpool เนี่ย ชนะคริสตัลพาเลซได้ ก็จะจบซีซั่นด้วยโควต้า ยู ซี แอล ค่อนข้างแน่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ ลูกได้เสียเนี่ยเป็นต่อเลสเตอร์มากพอสมควร ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเลสเตอร์ต้องชนะสถานเดียวแล้วก็ต้องชนะเยอะด้วย ถ้าในกรณีที่ liverpool ชนะไม่มากนักก็คือชนะแค่ หนึ่งศูนย์ เนี่ย เลสเตอร์ต้องชนะให้มากพอนะครับ ก็อาจจะต้องชนะ ด้วยส่วนต่างของสกอร์เนี่ยห้าลูกขึ้นไปนะครับ ถึงจะมีสิทธิ์ ส่วนเชลซีเนี่ยถ้าชนะก็จบ แต่เงื่อนไขของเชลซีก็คือบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าซึ่งเป็นทีมที่เคยลุ้นที่จะเบียดแทรกเข้ามาในโควต้า ยู ซี แอล อีกทีมหนึ่งเหมือนกัน เป็นทีมที่ประมาทไม่ได้เลย มาถึงนัดสุดท้ายแล้ว ซึ่งทุกเกมจะเตะพร้อมกันในคืนวันอาทิตย์นะครับ นี่คือก่อนเกม ที่ liverpool เนี่ยจะกลับมาเล่นต่อหน้าเหล่า the kop ที่สนามแอนฟิลด์อีกครั้งหนึ่งกับทีมคริสตัลพาเลซ และเกมนี้จะเป็นนัดอำลาปู่รอยจะวางมือในซีซั่นนี้แหละ หลังจากนั้นเนี่ย พาเลซก็คงจะหาคนอื่นนี่แหละนะครับมารับหน้าที่แทนปู่รอย แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลังจากนี้เนี่ยพาเลซเป็นยังไง ณขณะที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ย พาเลซอยู่ในอันดับ สิบสาม liverpool อยู่อันดับ สี่นะครับ แล้วตอนนี้ ในรอบประมาณสักสิบเกมที่ผ่านมาโดยประมาณ เก้า เกม สิบ เกมเนี่ย liverpool เนี่ยไม่แพ้เลยนะครับ ผลงาน ที่อยากจะพูดถึงเนี่ยเอาเฉพาะในห้าเกมหลังเนี่ยนะครับ liverpool ซึ่งจะเป็นเจ้าบ้านในเกมนี้เนี่ยชนะสี่เกมรวด ในห้าเกมหลังแล้วก็มี เกมที่เสมอหนึ่งเกมก็คือนิวคาสเซิล ต่อเนื่องจากเสมอลีดส์นั่นแหละนะครับซึ่งทำให้หลายๆคนถอดใจไปแล้ว แต่สิบสองแต้มที่เราเก็บได้เนี่ยจากสี่เกมที่ชนะเนี่ย มันเป็น key สำคัญที่จะผลักดัน liverpool เนี่ย ได้โควต้า ยู ซี แอล เพราะทั้ง เลสเตอร์และเชลซีเนี่ย ซึ่งผมก็เคยวิเคราะห์ไว้ก่อนแล้วว่ามัน ไม่น่าที่จะทั้งสองทีมนี้นะครับ จะ สามารถโชว์ฟอร์มได้ตลอดต่อเนื่องโดยที่ไม่พลาดเลยแล้วก็พลาดหลายเกม แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยทั้งสองทีมเนี่ย มาพลาดในจังหวะที่มันสอดคล้องกันด้วยทำให้ liverpool เนี่ย พอชนะต่อเนื่องขึ้นมาเนี่ยก็เลยเข้ามาเบียดแล้วก็ณวันนี้ก็มาอยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบเลสเตอร์เลยซ้ำไป อ่ะมาดูว่าห้าเกมหลัง liverpool เนี่ย เจอใครบ้างนะครับล่าสุด ก็ ชนะเบอร์ลี่ไป นะครับบุกไปชนะ สามศูนย์ แล้วก็เน็ตโขกประตูได้ด้วยนะครับชนะเวสต์บรอม ก็จากผู้เล่นที่คาดไม่ถึงอย่างอลิซงเนี่ยขึ้นไปโขกประตูได้ในนาทีที่ เก้าสิบ บวกสี่ บวกกับอีก สิบแปด วินาที นะครับก็เก็บชัยชนะ ในสองนัดหลังแบบ ค่อนข้างที่จะมีอะไรหลายๆอย่างที่ประทับใจได้บอกเล่ากันต่อไปเท่านั้นยังไม่พอเนี่ยย้อนกลับไปอีกนัดหนึ่งก็ไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับสนามที่ได้รางวัลในหญ้างามอันดับหนึ่งอีกแล้วนะครับ แล้ว เกมนั้นเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเกมที่ดีที่สุดในซีซั่นนี้ของ liverpool นะครับภายใต้สภาพที่มันตะกุกตะกักเหลือเกินชนะถึงสี่ประตูต่อสอง แล้วก็ย้อนกลับไปชนะเซาท์แฮมป์ตันสองประตูต่อศูนย์ แล้วก็เกมที่ต้องมาหัวเสียนะครับมาเสียประตูในช่วงทดเจ็บทำให้เราเก็บสามแต้มไม่ได้ ก็คือเสมอนิวคาสเซิลนะครับ นักเตะที่ไร้ค่าในสายตาของเหล่ากองเชียร์อาร์เซนอลเนี่ย ก็สามารถทำให้นิวคาสเซิลเนี่ย เก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำนะครับนิวคาสเซิลล่าสุดเนี่ยก็ ชนะ หนึ่งศูนย์ อีกนะครับ จากคนคนเดิมอีก ส่วนพาเลสนะครับ เหมือนกับปล่อยยาวแล้วนะครับ ในห้าเกมหลังเนี่ย ชนะสองแพ้สามไม่เสมอเลยนะครับ เกมล่าสุดเนี่ยแพ้อาร์เซนอลเนี่ย ก็ มาถูกรัวสองประตูรวดนะครับ ก็แซงเข้าไปไปหนึ่งประตูสามนะครับ แล้ว ในเกมที่เจอแอสตันวิลล่าเนี่ยก็ชนะแอสตันวิลล่าได้อย่างเซอร์ไพรส์นะครับ ถ้าเทียบเนี่ยระหว่างแอสตันวิลล่ากับอาร์เซนอลเนี่ย บอกไม่ถูกเหมือนกันนะว่าทั้งสองทีมนี้ใครแข็งกว่านะครับถ้าดูอันดับแอสตันวิลล่าดีกว่า แล้วก็แพ้เซาท์แฮมป์ตันสามประตูต่อหนึ่ง ชนะเชฟยู สองศูนย์ แล้วก็แพ้แมนซิตี้สองประตูศูนย์อันนี้ก็เป็นที่คาดหมายได้ นี่คือผลงานของทั้งสองทีมในช่วงที่ผ่านมา ในเกมนี้เนี่ยทุกทีมจะเตะในเวลาเดียวกันคือสี่ทุ่มตรงนะครับของค่ำคืนวันที่ยี่สิบสาม ถ้าดูผลงาน head to head ทั้งสองทีมนะครับ ในยี่สิบเกมหลังเนี่ย liverpool เนี่ยชนะถึงสิบสามเสมอหนึ่งคริสตัลพาเลซ ชนะไปหกนะครับ ถ้าในห้าเกมหลังเนี่ย liverpool ชนะรวดเลย แล้ว ด้วยผลงานที่ liverpool เนี่ย ชนะสี่เสมอหนึ่งเนี่ยนะครับ ตอนนี้ liverpool ก็ มีแต้ม มากพอนะครับก็คืออยู่ที่หกสิบหกแต้ม ตามเชลซีอยู่หนึ่งแต้มนะครับ และแต้มตรงนี้เนี่ยเลสเตอร์ก็มี หกสิบหก แต้มแต่ ส่วนต่างลูกได้เสียเนี่ยเป็นรอง liverpool ถ้าดูรายชื่อนักเตะนะครับ ทีม liverpool เนี่ย ผมว่าจัดมันชุดเดิมนี่แหละนะครับชุดเดิมที่ล่าสุดเนี่ยบุกไปชนะเบอร์ลี่นี่แหละ ก็มีอาริซงมี ร็อบโบมีริสวิลเลียมมีเจ้าแนท มีเทรนต์ แดนกลางก็เป็นไวนาดุมเป็นฟาบินโยเป็นเตียโก้ แล้วข้างหน้าก็เป็นมาเน่ฟิมิโนซาร่าแล้วก็มาลุ้นว่าเราจะมีตัวสำรองที่ชื่อเดียโก้โชต้าหรือเปล่า แล้วก็ลุ้นการลงสนามของดิออกอีกคนหนึ่งนะครับซึ่ง เป็นตัวที่ผมคิดว่าเยอร์เกนคล็อปเนี่ยคาดหวังกับศักยภาพของออกซ์มากมากเหลือเกินนะครับเพราะดูจากการที่ออกซ์เจ็บยาวเนี่ย liverpool เนี่ยทำการขยายสัญญาให้ไปเลยฟรีๆปีหนึ่งนะครับ โดยที่ไม่ต้องมาถกในปรับต่อรองในเรื่องค่าเหนื่อยอะไรเลย แสดงว่ามองเห็นอะไรหลายๆอย่างตั้งแต่ไปฉกตัวมาจากการที่ทางอาร์เซนอลกับเชลซีนี่มีการต่อรองตกลงกันแล้วนะครับ โอเคเหลือสัญญาแค่ปีเดียว เชลซีตกลงและจะจ่ายสามสิบห้าล้านให้ค่าเหนื่อยเยอะมากนะครับแต่ปรากฏว่าออกซ์ตกลงที่จะมารับค่าเหนื่อยที่น้อยกว่าที่ liverpool เนี่ย มันมีปัจจัยหลายๆอย่างผมเองก็คาดหวังกับออกซ์เยอะมากนะครับแต่ว่าความต่อเนื่องเนี่ยมันไม่ได้ แล้วผลงานจากการลงมาเป็นตัวสำรองแล้วเนี่ยพา บอลเนี่ยหลุดเข้าไปยิงในจังหวะที่โชว์ทักษะ เหนือชั้นมากๆนะครับหลอกจะเล่นด้วยขวาแล้วก็ หักกลับมาเข้าซ้ายแล้วก็แตะแต่งแล้วก็กดบอลพุ่งเร็วแรง เป็นนักเตะคนเดียวในทีมก็ว่าได้ผมมั่นใจนะครับว่านี่คือนักเตะคนเดียวจริงๆที่ สามารถวางเท้ายิงไม่ว่าเท้าซ้ายเท้าขวาเนี่ย ได้รุนแรงแล้วก็ควบคุมบอลอยู่ในวิถีได้ดีที่สุด ในสโมสร liverpool ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็น่าจะเป็นนักเตะหนึ่งในไม่กี่คนเท่านั้นเองในพรีเมียร์ลีกหรือในยุโรปที่สามารถวางเท้ายิงบอล ได้ด้วยมาตรฐานที่ไม่ต่างกันเลยทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาแล้วก็สามารถควบคุมวิถีบอลและความรุนแรงเนี่ยได้ด้วยนะครับออกซ์เนี่ยคือหนึ่งในตัวที่ผมคาดหวัง ดูรายชื่อผู้เล่นของทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยที่จัดตัวผู้เล่นเป็นกวยต้าซึ่งเวลาเหนียวก็เหนียวแบบสุดๆนะครับ แล้วก็ แนวรับก็เป็นมิเชลเป็นเคฮิลเป็นทอมกินเป็นวอตช์นะครับ เจฟฟี่ชรุป แมคคาที่ คุยาเต้ซาฮาเบนเตเก้ทาวเซน นี่คือทีมที่ปู่รอยเนี่ย จัดลงเล่นในเกมที่ไปแพ้อาร์เซนอลนะครับ พาเลสไม่มีอะไรต้องลุ้นแล้วนะครับไม่ว่าจะหนีตกชั้น หรือจะเบียดแซงไปลุ้นโควต้าใดๆนะครับ หรือเล่นเพื่อทำอันดับนี้ก็ไม่น่าจะดีขึ้นสักเท่าไหร่ตอนนี้มีอยู่ สี่สิบสี่ แต้ม เพราะฉะนั้น การเล่นต่อหน้า เหล่า the Kop เนี่ย มันน่าจะเป็นบรรยากาศที่หลายๆคนโหยหาแล้วก็ รู้สึกว่าเกมนี้เนี่ย the Kop เนี่ยสามารถเข้าสนามได้เนี่ยประมาณสัก หนึ่งหมื่น คน หนึ่งหมื่น คนเนี่ยมันมากเหลือเกินนะครับขนาดเข้าไปแค่ สองพัน คนเนี่ยพลังยังมหาศาลนะครับ แล้วเกมนี้เนี่ยขอแค่ชนะ ก็น่าจะการันตี top four แล้วเพราะ ด้วยเลสเตอร์เนี่ย คงยากนะครับ ที่จะชนะมากๆชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์แบบ ถล่มเหมือนตอนถล่มเซาแธมป์ตัน แล้วเกมนี้ก็เป็นเกมสุดท้ายของผู้เล่นหลายๆคนที่ผมเชื่อว่า บางคนเนี่ยอาจจะไม่มีชื่อได้ลงเล่นด้วยซ้ำไปนะครับแต่วานาดุมเนี่ยผมเชื่อว่าเกมนี้เป็นตัวจริงนะครับแล้วเป็นโอกาสที่ liverpool เนี่ยจะได้เปิดตัวชุดแข่งใหม่ในซีซั่นนี้ ในสายตาผมผมมองว่าสวยนะหลายคนยี้นะครับ แต่ถ้าดูในรายละเอียดในเรื่องการถักทอเนื้อผ้าอะไรต่างๆแล้วเนี่ยผมชอบแต่ผมไม่ชอบกุ้นนะครับที่เป็นแถบสีส้มนะครับ ถ้าเป็น กุนเนี่ยเป็นสไตล์อื่นเป็นสีอื่นเนี่ยผมว่ามันน่าจะโอเคมากๆเลยนะครับ แต่ว่าภาพโดยรวมผมถือว่าผมพอใจนะครับแต่ก็ต้องดูว่า ผมจะซื้อมาเป็นเจ้าของหรือเปล่าเพราะจริงๆเนี่ยผมเนี่ยไม่ค่อยหาซื้อ เสื้อผ้าพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับ แล้วนอกจากลุ้นโควต้า ยู ซี แอล แล้วเนี่ย ยังเป็นการลุ้นผลงานส่วนตัวของโมนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย กับเคน มีสกอร์เท่ากันเลยนะครับในการนำบนตารางดาวซันโวมาตัดสินกันในเกมสุดท้าย ถ้ามองด้วยเงื่อนไขนี้ ต้องบอกว่า ทั้งสองทีมเนี่ย ได้เปรียบเสียเปรียบกันนิดหน่อยตรงที่ว่าอันดับของทีมที่เจอเนี่ยมันต่างกันนะครับสเปอร์เนี่ยเจอทีมอันดับห้า ส่วน liverpool เนี่ยเจอทีมอันดับสิบสามนะครับ ก็มาวัดกันว่าโมของเราจะสามารถเบียดเข้าป้ายเดี่ยวๆเป็นดาวซันโวได้หรือเปล่านะครับ ถ้าด้วยวิธีคิดวิธีตัดสินใจเนี่ยเคนดีกว่านะครับแต่ด้วยองค์ประกอบของทีมและเงื่อนไขต่างๆเนี่ยผมมองว่าโมดีกว่าถ้าเทียบกันคู่นี้ผมมองว่าสูสีนะครับออกได้สองหน้านะครับ ก็คือใครขึ้นเป็นดาวซันโวเดี่ยวๆหรือ อาจจะเป็นดาวซันโวร่วมก็ได้นะครับ ส่วนคริสตัลพาเลซนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับก็คือปู่ลอยเนี่ยน่าจะวางมือแล้วไม่ต้องดิ้นรนหนีตกชั้นแล้ว แล้วเล่นภายใต้เงื่อนไขที่มี the Kop เข้าสู่สนามเนี่ย liverpool นี่ได้เปรียบเต็มที่เลย แต่ว่าจุดเด่นของทีมคริสตัลพาเลซก็คือเป็นทีมที่รับแล้วโต้นะครับเมื่อเล่นกับทีมอย่าง liverpool แต่ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยเวลาปู่รอยเนี่ยพาทีมมาเล่นกับ liverpool เนี่ยจะเล่นแบบค่อนข้างผ่อนคลายก็คือเปิดเกมเลยให้นักเตะเล่นเกมสู้กับ liverpool เสมอนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าพาเลซเวลาแพ้ liverpool เนี่ยก็แพ้ง่ายแพ้สบายเลย เพราะ liverpool เนี่ยไม่กลัวทีมไหนเลยนะครับถ้าเปิดหน้าสู้นะครับกลัวทีมรับลึกแต่พาเลซเนี่ย ภายใต้การคุมทีมของปู่รอยเนี่ยผมเชื่อว่ากุนซือคนต่อไปเนี่ยไม่เล่นแบบนี้กับ liverpool เนี่ย การรับลึกนี่คือเป็นไม้ตายและ ที่ทีมที่เป็นรองเนี่ยจะเล่นกับทีมแบบ liverpool นะครับ แต่ว่าคริสตัลพาเลซเวลาเล่นกับ liverpool เนี่ยไม่ค่อยอ่ะไม่ค่อยป้อง ก็คือ เปิดหน้าแรกกล้าบุกแรกตรงนี้นะครับน่าจะเป็น key สำคัญ เกมนี้ ถ้าให้ชี้ชัดไปว่า ทีมไหนชนะ ก็แน่นอนนะครับว่า liverpool ชนะนะครับ แล้วสกอร์ควรจะเป็นเท่าไหร่ในทัศนะผมเนี่ยผมให้ไปที่ สามศูนย์ นะครับ ส่วนใครจะมองเห็นยังไงเนี่ยอันนี้ก็ว่ากันอีกทีนะครับนี่คือก่อนเกมนะครับระหว่าง liverpool กับคริสตัลพาเลซแล้วก็จะเป็นนัดอำลาของไวนาดุมแล้วก็ปู่ลอย แล้วก็จะเป็นโอกาสใหม่ๆสำหรับอีกหลายๆคนใน liverpool นะครับเพราะในสถานการณ์ที่ลุ้น top four มาเนี่ย นักเตะหลายๆคนที่เป็นตัวจริงในชุดปัจจุบัน ที่ลุ้นโควต้า UCL อยู่ตอนนี้ กล้าบอกได้เลยว่าไม่มีอนาคตกับ liverpool เลยก็ว่าได้อย่างนาธานีฟิลิปริฟิเลียมเนี่ย ก็น่าจะเป็นแค่เด็กดาวรุ่งซึ่งยังไม่รู้เหมือนกันว่า จะเป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้นี่คือโอกาสสำคัญและสำหรับนักเตะที่ว่านี้นะครับ ที่จะมีโอกาสต่อไป ในอนาคตแล้วผมมองว่าหลังจากนี้เนี่ย หลายๆสโมสรเนี่ยจะมองนักเตะเหล่านี้ด้วยมุมมองที่มันแตกต่างจากเดิมมากมายเลยนะครับ สวัสดีครับ